วันนี้ ลงนวมครับลงนวมแบ่งเป็น2ทีม
ครับ
ได้ประมาณทีมละ5คนแล้วก็แบ่งนักมวยแบ่งพี่เลี้ยงแบ่งเป็นทีมให้เหมือน ได้ลองวางแผนกัน ซ้อมชกด้วยแล้วก็ซ้อมวางแผนด้วย ครูรวนว่ามาต่อยใครครับ
มองมาเจออย่างนี้อีกแล้ว
ไม่รอดเห็นไหมคุณฟ้าผมบอกแล้วไม่รอดเราอะเจอกันอยู่แล้ว
พี่เลี้ยงเลือกฝั่งเลย ให้เท่ากันอ่ะ เอาดีครับครูรวนอยู่ไหน
ครับผมอยู่นี่ครับโอ้
อันนี้
ติดรักเลยอ่ะ
อันนี้แก๊งรุ่นใหญ่ อันนี้แก๊งฝึกงาน เกณฑ์เอากางเกงแฟร์เทคให้ผมหน่อย เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยก็คือออกอาวุธชัดเจนแล้วก็ สร้างความบาดเจ็บให้คู่ต่อสู้ อันนี้ก็เป็นรางวัล ใช้ M นะ แต่ว่าต้องไปแบ่งกันเองนะ
ไฟ สีแดง ของผม บังขอรถถังเลยวันนี้ผมเจอกับรถ10 ล้อเลยวันนี้
เบา
ไม่ต้องแบ่งกันนี่
มี5ตัวมี5ตัว
เฮ้ยเดี๋ยวเราแบ่งคนละตัวนะ คนละตัวคนละตัวนะ
เอาคู่แรกเอาคู่นี้ก่อนสองคนนี้ก่อน นะคู่แรกคู่นี้คู่สอง คู่สองนะ อันนี้คู่สาม แล้วก็สี่ คู่สี่ คู่ห้าขออันนี้คู่เอกแล้วกันอยากดู
หน้าแน่แต่ว่าดูตา
ดูกล้องอยู่นี่
ดูตาดูตา
เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวแยก
อะไรเลยอ่ะ
แยกเตรียมตัวเลย
ฟิกออฟหน่อยฟิกออฟหน่อย
ไหวไหมเจอว่าว
ก็ต้องรอดูครับลุ้นนะครับคู่นี้ดูเดือดแน่นอนครับแต่ดูเดือดแน่ๆครับมันแน่นอน
แยกหนึ่งสอง
ครับ
ดีวนวนวนแยกมา
ไป
หนึ่งสอง
ไป
อันนี้สองคนนี้คาดหวังกางเกงหรือเงินครับ
ซัดน็อกเลยครับวันนี้ครับซัดน็อกเลยมาเทพนอนยาวครับวันนี้
จะให้พี่ฝึกจริงๆใช่ไหม
ข้าวหวังกางเกงครับผมเงินนั่นอีกส่วนเลยครับอยากได้กางเกงครับ
อันนี้เล็งตัวไหนไว้
เล็งสีแดงครับลายไฟครับอยากได้แบบรถถัง
ยากหน่อยสีแดงของผม
บังผมคู่เอกเลยนะ
ผมคู่สี่
ผมคู่เอกผมคู่เอก
น่าจะมันครับรถถัง
จะมันแน่นอนครับผลแพ้ชนะเป็นไงไม่รู้ครับแต่ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
เจอแน่
หนึ่งกางเกงครับน่าจะเป็น2สีครับนี่ครับ
ต่อยใครครับ
ต่อยกับ30 ล้านครับ
แล้วก็ เนมครับ
ฝั่งนู้นเป็นไง
ดีครับ ต่อยเอาหมัดดีนะครับ
เขาเร็ว
แล้วเราจะจัดการเขายังไง
ออกให้เร็วกว่า
วันนี้พยัคฆ์ทักษิณจะกินเต็มจัดไปสมาชิกหวานเจี๊ยบ
พยายามออกอาวุธหน่อยนะ
ไอ้นี่มันไม่ออกมาไอ้นี่มันสวยงาม
มีสายรายงานมาครับว่าฝั่งโน้นเขาเหมือนจะเป็นไข้ครับ
แต่กล้องเลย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 
ไปชกกันแล้วครั้งหนึ่ง
ใครชนะใครชนะ
จะมาล้างแค้นต่อน่าจะแพ้นะ
ยก ไปอย่างเดียวลูก
มองเฮ้ยห้ามถอย
ไม่ถอยนะ
ไม่ห้ามถอยอัดฉีด 1,000 โอ้ยชนะได้
เดินถอยเยอะนะรู้เปล่า
น้ำมาน้ำมาน้ำมา
ได้เบอร์แบเบอร์
เจี๊ยบ
แย้มครับพร้อมครับ
เอาน้ำมาวางนี่เลย มาแย้ม เริ่มต้นเกี่ยเบอร์มันนี่
มาเยอะ
ปิ๊กเจอกับพี่ปาเหรอ
แน่
แม่จะรัก
ไม่กลัว ไม่ได้ก็ไม่ครับ
ไอ้ฉายาแขนเลยครับ
ไอ้หนีอย่างเนี้ยไม่เอา
กล้าอยู่น้อยสุดใช่ไหม
ไม่สมราคาหนีอย่างเดียว
น้อยสุดแล้วก่อนนะ
โอ้ย
แดง
เรียบร้อย
ต้องเสียละลายน้อง
จบเลย
ครับพี่
ไปเรียบร้อย ฟ้าพี่ต้องมีสีฟ้าพี่ฟ้าไม่ได้เลือก
แต่พี่ชอบอันนี้นะแต่พี่ตัวนี้พี่ชอบสุดเลยนะสีแบบลิเกมากชมอันนี้ชมอันนี้ชมอันนี้ลองเล็ก
บางอยากเห็นบางอยากเห็น อันนี้หายากกว่า
มีน้ำใจอ่ะ ก่อนนี้ก่อนน้องนี่ให้น้อง อย่างก็ได้ใหม่
สวยสุดเลยมั้ย
เหมือนรถถังด้วยครับ
รถถัง
เลยไหมตัวนู้นได้ตัวนี้ก็พอใจ
แต่ สบายมากครับวันนี้ตะลุมพุกหวานเจี๊ยบครับ
หูย
รถถังสองเลย
ไม่ได้ไงพี่ของบางไง
ก็ยังดีว่าได้ ค่อยไปหาที่วันใหม่ครับ
ครับ
ครับ อันนี้โจณัฐวุฒิครับโจณัฐวุฒิตัวนี้ ถึงจะไปแล้วถึงเขาจะแพ้แต่ก็เขาได้ใจคนดูครับ
วิ่งหนีอ่ะมึงโดนถ้าเป็นเวทีนะมึงทำอย่างงี้เขาเตือนแพ้เลยที่มึงวิ่งอย่างเงี้ย
ไม่มันมีนักสากลคนนึงอ่ะมันทำอย่างเงี้ยเลยแบบเต้นแบบจุบ แล้วก็ทำท่าอย่างนี้เลย
ไม่สีมันสวยแต่ว่าผิวมันไม่เข้าไง
ไอ้ฟางใส่กูมากเลยเนี่ย
บางได้สีแดงอ่ะ
ทำไมถ้าบางได้
สีแดงขึ้นเลย ถ้าบางใส่สีแดงขึ้นเลย บอกให้ถ้าบางใส่สีแดงขึ้นเลย
ครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง อันนี้ทีมที่ชนะได้ไป 10,000 บาทไปแบ่งกันเองนะครับ ไปแบ่งให้ครบทุกคนก็ตกประมาณคนละ 1,000 บาท ที่ให้ทีมที่ชนะเนี่ยเพราะว่าเวลาเราชกมวยเนี่ย คือผมจะบอกว่ามันสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการวางแผน สิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารการสื่อสารมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เราจะทำให้ทีมชนะนะอันนี้คือ พี่อยากให้ความสำคัญเวลาที่เราต่อไปเราอาจจะต้องเอามวยไปชกเองบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยบางคนตื่นเต้น ไอ้ซ้ายทีซ้ายสั่งทีขวาสั่งทีกูก็ตื่นเต้น ไม่รู้ทำอะไรเลย แก้เกมไม่ได้อย่างเมื่อกี้วินถ้าประมาทก็แพ้ อย่างฟา ประมาทก็แพ้นะ เพราะว่าเจอคู่ชกอย่างปิ๊กเนี่ยไม่ได้ชนะง่าย ปิ๊กอย่างเมื่อกี้ปิ๊กคือ ใช้คำว่าสูสีมาก ถ้าชกกับฟาได้อย่างเงี้ยสูสีมากแต่ว่าพี่คิดว่า อาจจะแพ้ความเก๋า ใช้อารมณ์เยอะไปหน่อย ก็เลยเข้าทางเขา นี่ครับมันต้องมองแล้วแบบ แก้เกมกันยิ่งเราเป็นนักมวยเรารู้อยู่แล้วว่าจะแก้ยังไง แต่ทีเนี้ยการสื่อสารมันสำคัญก็เลยให้รางวัลนี้เป็นรางวัลทีม ที่ถือว่าทำได้ดีกว่า โอเคครับฟ้ารับแล้ว ครับ เดี๋ยวไว้ เดือนหน้าน่าจะไม่ได้ชกแบบนี้เพราะว่ารายการ เยอะ
ผมบอกขึ้นชั้นหน้าไฟหน้าประกบ30 ล้านได้นะครับ
โอ้ได้
ประกบได้ประกบไปประกบได้ ประกบได้เอาถือเดิมพันด้วยเดิมพันเอาถือเลยมีเดิมพัน ถือดิ
ดูนี่ว่ะดูนี่ว่ะ
หมัดไว้ตรงหน้า
แทงมาใส่
ไม่ได้นะ
เด็กตายจะตีกันแล้ว
วันนี้แยกย้ายพักผ่อนครับ
ตามมาแข่งกันดิ